<laughs> เริ่มหรือยังเริ่มหรือยังครับเริ่มหรือยัง สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหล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  ฮัลโหลทดสอบ เสียง โอ้ครับผม นะฮะ เมื่อต้องเป็น จุดสายใหม่นะฮะ มาทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะ สิบนิ้วพนม แล้วก็ ลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวาน หวานแวว ดังมีมนตรา พ่อปู่ เป็นศิลปิน ทดสอบศิลปินน้องเด้อ